ค่ะ
ได้ค่ะ
คือ ค่ะคือจะถามคือตอนนี้ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอุ๊ยเดี๋ยวมีอาการเหนื่อยหอบหัวใจเต้นแรงมาประมาณ หนึ่งเดือนนะคะแล้วทีนี้ก็เลยไปฝังเข็ม คือมันปวดหัวมากก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็เลยไปฝังเข็มแล้วทีนี้คุณหมอก็ให้ทานยา ทานยาตอนนี้พูดก็จะยังเหนื่อยนิดนึงนะคะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ก็ พอทานยา จีนด้วยอะไรด้วยแล้วก็ฝังเข็มแล้วก็มันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เริ่มมีไข้ก็เลยตัดสินใจมาหาหมอแล้วก็ก็นอนโรงพยาบาลอยู่อะค่ะแล้วทีเนี้ย มาแล้วทีนี้คุณหมอเขาก็เหมือนหาสาเหตุไม่ถูกอะค่ะเพราะว่าเออเหมือนปอดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเสียงดังเหมือนคือเมื่อก่อนตัวเองก็เคยเป็นหืดหอบอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเป็นไม่สบายหืดหอบเนี่ยเราจะรู้ไงเพราะมันจะมีเสียงวีดวีดเนี่ยแต่คราวเนี้ยมันไม่มีไงคะ แต่ว่าหัวใจอ่ะมันเต้นแรงมาก แล้ว คุณหมอเขาก็ก็พยายามดูแล้วก็ คือดูว่า ถ้า ถ้าใช้ยา ไอไอเกี่ยวกับปอดอะมันจะทำให้พ่นยาอะไรพวกนี้มันจะทำให้ยิ่งหัวใจเต้นแรงใช่ไหมคะคือคุณหมอก็พยายามปรับทำไป วันคือวันแรกเขาก็ไม่ได้รักษาอะไรนะเพราะเขาเขายังไม่ได้ใจว่าจะรักษายังไงเพราะวันที่สองเขาก็เริ่มให้ยาเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยพอหลังจากวันที่สามมันยามันเยอะขึ้น คือจริงๆแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ทีเนี้ย พอคืนที่สามยามันเยอะทีนี้ก็หัวใจก็เต้นแรงอีกก็ไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยคุณหมอเขาก็เลย พยายามไปหา ว่าสาเหตุมาจากอะไรทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาได้มาหนึ่งอย่างก็คือว่า ต่อมหมวกไตอะค่ะมันไม่ทำงานมันไม่ผลิตสเตียรอยด์ทีนี้คุณหมอเขาสงสัยว่าเพราะทานยาจีนหรือเปล่ามันเลยไปกดสเตียรอยด์อะไรพวกนี้ค่ะไม่ให้ร่างกายผลิตแต่ทีเนี้ย ทีนี้ก็มานั่งคิดคิดคิดก็จริงก็เหมือนกับว่าเออก็จริงนะสี่ห้าวัน หลังก่อนที่จะมาหาหมอเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันมีอาการแบบคนไม่มีสเตียรอยด์ค่ะอย่างที่คุณหมออธิบายก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ทางเนี้ยคุณหมอเขากำลัง เขากำลังดูอยู่อะค่ะแล้วเดี๋ยวเขามาบอกพรุ่งนี้อีกทีนึงว่าที่สเตียรอยด์มันลดลงเหลือหนึ่งเนี่ยเพราะว่า ยา ยาจีนไปกดไว้หรือว่าร่างกายเรา ผลิตไม่ได้เองอะค่ะแต่ทีเนี้ยตัวเองมาที่เนี่ยตัวเองก็เอาน้ำผงถ่านเอาผงถ่านมาด้วยตัวเองก็ดื่มทุกครั้งที่เวลาพ่นยงพ่นยาอะไรแล้วก็จะรอสักพักนึงแล้วตัวเองก็จะดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ก็เป็นกังวลอีกว่าเอ๊ะ ผงถ่านจะไป มีมีผลกระทบกับตัวยาไหมหรือว่าทานบ่อยๆแล้วมันจะมีผลไหมแบบว่าเหมือนอย่างที่มีผลที่ยาจีนมีผลกับร่างกายแบบสเตียรอยด์อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้ใจรู้สึกยังไงบ้างคะ
แต่คิดว่าเรื่องใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่า
ใช่
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจิตใจไม่ค่อยสงบอะค่ะ เพราะปกติเวลาไม่สบายเนี่ยก็จะใช้ยาเก้าเม็ดเนี่ยแหละค่ะรักษาตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย <coughs> เอ่อไอยาเม็ดที่แปดหรือเปล่าคะที่ทำมาค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมันทำไม่ค่อยได้เพราะมันมีเรื่องทุกข์ใจเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนกับว่าแล้วก็พยายามบอกตัวเองว่า
ใช่
สงสัยวิบากกรรมเข้าอะไรอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยถ้าบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเรื่องที่เราเคยทำได้เราก็ทำไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริง ๆแล้วอะ
อืม
บางที เอ่อ เราต้องดึง ดึงความคิด คือดึงให้มันกลับมาที่จิต จิตของเราดังเดิมอะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราก็พอรู้วิธีแล้วอะนะ แต่ตอนเนี้ยเนื่องจากว่าภาวะที่มันมารบกวนอะ
ค่ะ
ทำให้เราลืม ลืมที่เราจะมากลับมาดูที่จิตของเรา ทีนี้
ค่ะ
เรื่องของ เรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ จิต จิตกับปอดกับหัวใจเนี่ยมันสัมพันธ์กัน
ค่ะค่ะ
เวลาที่เรา เรามีความทุกข์ ความกังวล อย่างเงี้ย มันก็จะมาทำให้หัวใจเราอะผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเรายังหา หาเหตุไม่ได้เนี่ย แต่ตอนเนี้ย
อืม
พี่กำลังจะบอกว่ามัน มันสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สงบจิตสงบใจให้ได้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ใจที่มันเต้นอยู่เนี่ย มันก็ยังจะเต้นแบบเร็วอะ มัน เพราะมัน
ค่ะค่ะ
มัน มันตรงกับหัวใจอะ
ค่ะ
อาการของความทุกข์ความวิตกกังวลน่ะ มันความ
ค่ะอืม
คือสมัยโบราณเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ บางทีแบบเสียใจมากหรือโกรธมากจนกระอักเลือดอะไรอย่างเงี้ยโบราณอะ
ค่ะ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 
เคยดูหนังจีนอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ
ตรอมใจตายค่ะค่ะค่ะเอ้ค่ะ
เออ จะได้เข้าใจว่าแบบเออจิตเนี่ย จิตเนี่ยมันเกี่ยวพันกับหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยอยากให้วางทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดอะ ตอนเนี้ยมันไม่สามารถทำให้มันดับได้ มันอาจจะยังมีปัญหาคาอยู่ แต่ว่าถ้ามันทำร้ายร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
เราต้องวางอะ
ค่ะ
นึกออกไหม เราต้องวางเหมือนตอนเนี้ย
ค่ะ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 
ถ้าเราไม่วางเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้เราอยู่เป็นคนไม่ได้ <chuckles>
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะค่ะ
นึกออกไหม เออก็เลยแบบว่าอยากให้ดึงกลับมาที่ ที่จิตดวงเดิมตอนที่มันยังว่างอยู่ ยังไม่ ไม่กระสับกระส่าย ยังไม่ พยายามนึกภาพเก่าๆที่เราเคยทำได้อะ
ค่ะ
แล้วกลับมาที่ใจดวงเดิม แล้วมันจะสงบ พอมันสงบเนี้ยเราจะแก้อาการได้ ได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่ใจเรายังไม่สงบ แล้วมันมีอาการเต้นผิดจังหวะ หรือกระตุ้นให้มันเต้นเร็วเนี่ย มันจะพาลไปทำให้เราป่วยอย่างอื่น
ค่ะ
มี มีอาการเพิ่มขึ้น จากหัวใจก็จะอาจจะเป็นอย่างอื่นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ
คืนเนี้ยวางทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องเอากลับมาคิดนะ แล้วก็เตรียมตัวแบบว่า เอ้ย วันนี้เดี๋ยวฉันจะนอนแบบสบายสบายไม่คิดละ พยายามแบบดึงจิตกลับมาให้มันแบบสงบดังเดิม แล้วเดี๋ยวเราจะแก้การแบบโอ้ยแก้ง่าย
ค่ะ
มัน มันก็หายได้ มันก็สบายตัวได้ง่ายอะค่ะ เพราะว่ามันไม่
ค่ะค่ะ
อาการของหัวใจเนี่ยมันเป็นจุด มันเป็นกล่องดวงใจอะมันสำคัญใช่ไหมถ้าหัวใจมันไม่ปกติเนี่ย
ค่ะ
มันแก้ยากอ่ะ มันแก้อย่างอื่นยาก เพราะฉะนั้นนะกลับมาเอาธรรมะนะมามาทำให้เราสงบแล้วก็วางเรื่องทุกข์ต่างๆ
ค่ะ
หรือเรื่องที่มันทำให้เรามารบกวนจิตใจเราอ่ะ นะตอนนี้เอาร่างกายให้สบายก่อนนะ
อืม ๆค่ะค่ะ
ลองดูคืนนี้อ่าคืนนี้นอนแบบให้ให้ให้นอนแบบใจสงบอะลองทำดูนะ
ค่ะ
ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าต้องลองพยายามทำดูแล้วว่าพรุ่งนี้ขอให้ตื่นมาแบบสดใสนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้
ค่ะ
ยังไม่ได้ตอบคำถามเรื่องกินน้ำถ่าน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สำคัญไปก่อนนะคะอยากให้ใจแบบเออมันมัน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ จ
มันหายตื่นเต้นมันหายเต้นเร็ว เพราะถ้ามันเต้นเร็วเนี่ยเราจะเหนื่อยเหนื่อยมากนะ
ค่ะค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวตอนนอนก็แบบอาจจะลมหายใจเข้าอะไรลมหายใจออกไปจนหลับสบาย
ค่ะ
ทีนี้เรื่องน้ำถ่านเนี่ยก็เราก็คือกินไม่คือกินไม่ใช่ว่าอยากให้หายเร็วๆแล้วกินทั้งวันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือกินเมื่อเราเออรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่ค่อยสบาย แล้วเราก็ชงกิน เสร็จแล้วเราก็แค่ดูอาการแค่นั้นเองว่ากินแล้วสบายขึ้นกว่าก่อนหน้านั้นไหมสมมุติว่าชั่วโมงที่แล้วอ่ะเรารู้สึกไม่สบายเลยอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเราทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเรารู้สึกดีกว่าเมื่อชั่วโมงก่อนเนี้ยถือว่าถูกแล้ว แต่ไม่ได้กินเพราะความอยากว่าหายเร็วๆกินมันทั้งวันเลยอะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คือมันไม่มีพิษก็จริงนะ เพราะว่ามันเป็นพืช มันเป็นพืชที่เอามาทำให้เป็นคาร์บอนใช่ไหมเพื่อให้มันเป็นประจุลบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ระบายออกทางร่างกายอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะถ่ายออกหรือถ้าเราจะทำดีท็อกหรือเราเอ่อจะถ่ายท้องอะไรเนี่ยมันยังไงมันก็ออกมันเหมือนอาหารนะคะ มันเป็นพืช
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้เอ่อเราจะใช้ธรรมะด้วยเราไม่มีกิเลสในการอยากหายเร็วเลยกินเกิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถึงเขาจะเป็นพืชนะ
ค่ะ
ถึงเหมือนเรากินข้าวอ่ะอิ่มแล้วยังจะกินให้มันเยอะเกินเนี่ย มันก็จะเกินไงเพราะนั้นเราจะให้สมดุลเราไม่กินเกิน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเอออันนี้วิธีกินนะไม่ต้องกิน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ วันนี้ขอให้นอนหลับสบายนะคะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้หายดีแล้วก็มาถามกันใหม่
ค่ะค่ะ
แต่จะเป็นท่านอื่นนะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นวันอื่นๆมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนค่ะ แต่เข้ามาได้ทุกวัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
คุณจอยไม่ได้มาส่งการบ้านตั้งนานเลยนะคะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มาส่งค่ะ
<laughs>
ไปค้นหา
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ยังทำปฏิบัติอยู่ตลอดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่หมูพี่หมูกับพี่วิจิตรคะคุณจอยก็เป็นนักศึกษาค่ะที่มามาส่งการบ้านเราประจำนะคะคือหายไปนานก็คิดถึง
ค่ะ
ก็หายไปนาน
พอได้ยินเสียงก็
ค่ะ
<chuckles>
จำได้นะคะ